สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ วันนี้ หัวข้อที่จะมาดูนะคะก็คือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 1 เดือนข้างหน้าค่ะ ก็มีไพ่ทั้งหมดให้เลือก 3 กองเหมือนเดิมนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ วันนี้โชว์ใช้ไมค์ตัวใหม่แล้วนะคะ ที่ซื้อมาก็หวังว่าเสียงจะดีขึ้น จะดังฟังชัดขึ้นนะคะ ถ้ายังรู้สึกเบาอยู่รบกวนคอมเมนต์แจ้งหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือก ไปดูกันข้างในกองเลย สวัสดีค่ะ กองที่ 1 ค่ะ วันนี้โชจะใช้ไพ่ทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะคะ ค่ะ ไพ่ 6 ใบนะคะ หัวข้อคือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 1 เดือนข้างหน้านี้ เหมือนช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่า เหนื่อยไหมคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่มันมี energy ด้านลบอยู่ในนั้นนะ อาจจะเหนื่อยท้อหรือว่า หลายๆอย่างที่ทำมันดู หยุดชะงักอะค่ะ อาจจะมีการ ทำอยู่แล้วอาจจะต้องมีการแก้งานนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักก็อาจจะ ดูจะห่างๆกันไปอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างทำงานอะไรประมาณนี้ สำหรับแบบดูได้สำหรับทุกเรื่องนะคะ ก็พอชีวิตช่วงนี้มันรู้สึกขมุกขมัวหน่อยนะคะ อารมณ์ก็อาจจะไม่ได้เสถียรมากนัก อาจจะดูเศร้าๆซะหน่อย เพราะว่าหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ควร ถ้ารู้สึกแบบนี้นะคะ กองนี้เลือกถูกแล้วนะ แต่ถ้าไม่รู้สึกช่วงนี้ปกติดีก็ลองไปเลือกกองอื่นดูนะคะ สำหรับ กองนี้นะคะ กองที่ 1 อย่างที่บอกไป เนาะ ถ้ารู้สึกแบบนั้นเนี่ย จากไพ่นะคะ เรื่องราวในชีวิตคุณหลายๆอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้คุณมีความ พยายามจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ให้มันเป็นไปตาม ที่ต้องการ ถ้าพูดในเรื่องของการงานการเงินอาจจะพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ได้เงินที่เยอะขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องความรักก็อาจจะ พยายาม หาเวลาอยู่ด้วยกัน หรือว่า พยายามพูดคุยกันมากขึ้น หรือถ้ามีปัญหา คือเขาเรียกว่าถ้ามีปัญหากันอยู่ก็อาจจะ พยายามที่จะลด เหตุให้เกิดการทะเลาะกันอะไรแบบนี้ซึ่งพอมันดูมีความพยายามที่มากเข้ามากเข้าก็ดูจะเหนื่อยเนาะแล้วก็พอคุณเหนื่อยแล้วเนี่ยหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกความรู้สึกอะค่ะหลายๆอย่างในชีวิตมันก็เลยดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากเนี้ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะคุณสิ่งที่คุณพยายามอะมันจะเริ่มผลิดอกออกผล หลังจากนี้ คือ สิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่โอเคตอนแรกอะจริงๆแล้วมันโอเคนะ มันไม่ได้เสียเปล่านะกับสิ่งที่คุณลงมือทำค่ะเพียงแต่ว่าณช่วงเวลาก่อนหน้านี้มันผลลัพธ์มันยังไม่ได้ออกมาแต่ว่าหลังจากนี้ในอีก1เดือนค่ะผลลัพธ์มันจะค่อยๆออกมา คุณสังเกตนะคะใบแรกที่ได้คือใบนี้นะ มันดูเศร้าๆใช่ไหมคะ ด้วยตัวภาพตัวอะไรเงี้ยมันดูเป็น feeling ของคุณนะตอนเนี้ยความรู้สึกนะตอนนี้มันดูเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนาะใบนี้เป็นใบปิดจบค่ะใบสุดท้ายเนี่ยคือใบที่เห็นไหมคะคุณดูฟรีขึ้นมีความสุขขึ้นดังนั้นเนี่ยแน่นอนใน1เดือนข้างหน้านะคะ ทุกอย่างที่คุณหวังไว้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามการงานการเงินความรักเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันจะดีขึ้นค่ะ เป็นไปตามที่คาดหวัง นะคะ อยากเตือนนิดนึงนะคะไม่เชิงเตือนหรอกแนะนำไพ่เขาขึ้นมาแนะนำนิดนึงถ้ากำลัง วางแผนทำอะไรอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย อาจจะต้องใช้ เล่ห์เหลี่ยมนิดนึง ใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าสู้นิดนึงค่ะ เพื่อให้งานมันเสร็จให้งานมันจบอะไรเงี้ยเหมือนว่าการทำงานอย่างตรงไปตรงมา 100% อาจจะไม่ได้ ทำให้ทุกอย่างมันไปได้ดีขนาดนั้นคาดว่านะคะไพ่เขาก็เลยแนะนำบอกว่า อาจจะซิกแซกนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันสำเร็จใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้าสู้นะคะแต่ว่าโดยรวมอะดีทั้งหมดเลยนะคะอะไรที่อย่างที่บอกท่านรู้สึกเหนื่อยอยู่สิ่งที่ทำอยู่ก่อนหน้านี้เหนื่อยมากเลยเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีเดี๋ยวมันจะเสร็จค่ะมันจะจบแล้วมันก็จะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกภูมิใจด้วยจากตอนนี้ที่รู้สึก ไม่ไหวละไม่โอเคนะคะแต่ว่าถ้าผ่านมันไปได้ยังพยายามกับมันอยู่อะแน่นอนทุกอย่างจะ เป็นไปได้ด้วยดีตามที่คิดนะคะอาจจะอย่างที่บอกมันมีไพ่ใบนี้มันแสดงถึงการหยุดชะงักบ้างความเหนื่อยความล้าบ้าง ก็ อาจจะมีบ้างแต่ว่ายังอยากให้ลงมือลงแรง ทำต่อไปนะคะพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะ ดีขึ้นอย่าเพิ่งแบบเห็นว่าไพ่บอกว่าสุดท้ายจะดีแล้วหยุดลงมือทำอันนี้ไม่ได้นะคะยังต้องทำอยู่ทำต่อแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ ในส่วนของ part อื่นๆเนาะนอกจากดูเป็นภาพรวมนะคะโชก็ไม่ได้อ่านลึกอะไรมาก จากภาพรวมรู้สึกดีทั้งในเรื่องของ การงานการเงินความรักไม่ได้ดูมีปัญหาอะไร เลยอย่างที่บอกถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะกันหลังจากนี้ก็จะปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ จะโอเคขึ้นนะคะจะเข้าใจกันดีขึ้นอาจจะสวีทกันมากขึ้น กลับมาใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันโอเคอะไรแบบเนี้ย เรื่องของการเงินการงานก็โอเคเลยค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะสำหรับกองที่1นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่2ค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก1เดือนข้างหน้า เนื่องจากวันนี้เรามี น้องแมวมากินที่นิดนึงเดี๋ยวจะ วางไพ่ยังไงดี วางเท่าที่วางได้แล้วนะคะโชจะเปิดทั้งหมด6ใบนะคะวันนี้ อาจจะเบียดเบียดกันหน่อย สับไพ่ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะ ตกขอบนิดนึงไม่เป็นไรนะคะไพ่ The Empress ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันกับกองที่1เลย มาดูกันสำหรับกองที่2นะคะ ช่วงนี้ชีวิตดูเรื่อยๆนะคะไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีอะไรแบบเนี้ยไม่มีความหม่นหมองในความรู้สึก ก็ใช้ชีวิตตามปกติ นะคะสำหรับกองที่2ถ้ารู้สึกแบบนี้เลือกถูกแล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไปเลือกกองอื่นนะคะ อย่างที่บอกว่าชีวิตดูปกติดีนะคะเหมือนกำลังโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่ โฟกัส มันอย่างหนักด้วย ดูผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาหยิบเหรียญขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จ้องมองมันคือเอามันมาแนบหน้าเลยเหมือนกำลังพิจารณาแล้วก็ มองหามัน ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงลักษณะยังไงอะไรเงี้ยค่ะเหมือนคุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่ กำลังที่จะ ไม่รู้ว่าลงมือทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ดูว่ามันทำได้ไหม มันเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์ที่1ออกมามันเป็นแบบนี้ ยังไม่พึงพอใจ ก็พยายามทำใหม่นะคะ แล้วก็ดูใหม่ว่ามันออกมาเป็นยังไงบ้าง ออกมาเป็นผลลัพธ์ที่2 อาจจะยังไม่พอใจ เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ย ดูกำลังโฟกัสและพยายามเหมือนหมกมุ่นอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คุณน่ะมองว่ามันจะเอามาทำให้ คือถ้าคุณทำสำเร็จค่ะ มันจะช่วยให้ชีวิตคุณ ดีขึ้นจากสิ่งเนี้ย อาจจะเป็นเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณตั้งไว้ค่อนข้างใหญ่มากๆ แล้วคุณก็พยายามทำมัน ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งเป้าไว้ว่า คุณอยากจะหาเงินให้ได้มากกว่านี้นะคะ แล้วคุณก็ ไปพบเจอว่า สมมตินะคะ พบเจอว่า คุณจะต้องเอาเงินไปลงทุน ลงทุนหุ้น ลงทุนกองทุนอะไรแบบนี้สักอย่างหนึ่ง คุณก็ศึกษามันศึกษาอยู่ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน โฟกัสแต่มันอย่างเดียวเลย ดูหุ้นแต่ละตัว ดูนิสัย ดูพื้นฐานนะคะ ดูวิธีการลงทุน ดูทุกอย่าง แล้วคุณก็มองว่านี่แหละ การลงทุนนี่แหละ ตั้งเป้าไว้ว่าการลงทุนจะช่วยให้เราหาเงินได้มากขึ้น เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันคือเป้าหมายในชีวิตเลยล่ะ ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยนะคะ เพราะคุณหวังว่าเมื่อคุณทำมันสำเร็จ ชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบ แบบนี้ละกัน คุณจะหาเงินได้เยอะขึ้น ชีวิตจะดีขึ้น จะมีชื่อเสียงจากสิ่งนี้อะไรแบบเนี้ย ตามที่คิดที่หวังไว้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณลงมือทำมันอย่างหนักเนาะ พอลงมือทำมันมากขนาดนี้ค่ะ แน่นอนมัน ผลิดอกออกผลอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้คุณได้เห็น ว่า คืออย่างที่โชบอกตอนแรกไปว่าคุณหาวิธีอยู่ใช่ไหม 1 2 3 4 5 ค่ะ แล้วคุณจะเจอวิธี 1 วิธีที่คุณรู้สึกว่านี่แหละ คืออันนี้แหละ อันนี้แหละ ที่ถูกต้อง วิธีการลงทุนที่ถูกต้อง ถ้าใครกำลัง ยกตัวอย่างเป็นอะไรดี ทำขนมอยู่นะคะ หาสูตรทำยังไงก็ไม่อร่อยสักที ขนมอันนี้อะไรเงี้ย แล้วคุณจะ ทำได้ในที่สุด คุณจะเจอสูตรที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ พอคุณเจอมาแล้วมันจะเปลี่ยน เลยอะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะมี power มากขึ้น คุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้แล้วว่าโอเค วิธีการนี้แหละ ที่มันจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบตามที่คุณต้องการได้ แบบนั้นเลยนะคะ พยายามมากเลยนะเนี่ย กองเนี้ยนะคะ เห็นถึงคนที่พยายามมาก แล้วก็ หลังจากนี้นะคะที่คุณเจอวิธีแล้วอะ อย่างที่บอกว่ามันก็จะช่วยให้คุณรู้สึกดีเนาะ มันอิ่มเอมใจว่าเนี่ยแหละ โอเคแล้ว แล้วไอ้วิธีนี้ล่ะค่ะ เส้นทางตรงนี้แหละที่คุณมองเห็นเนี่ย คุณจะ อย่างที่คุณคิดอะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอามันมาหาเงินเสริม เอามันมาเป็นงานประจำก็ได้ เอามันมาทำอะไรก็ได้ที่คุณกำลังพยายามอยู่อะ คุณจะทำได้ตามนั้น นะคะ จะทำได้ตามนั้น แล้ว หลังจากที่ณตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันเยอะอะ คือคุณพยายามอย่างหนักใช่ไหมคะ หลังจากนี้มันจะง่ายขึ้น เหมือนพอคุณปลดล็อกไป1 step แล้วอะ step ถัดมาที่เป็นขั้นที่2 3 4 มันเริ่มง่ายขึ้น แล้วคุณจะสนุกกับมันมากขึ้นค่ะ แล้วสิ่งที่คุณคิดอะว่าฉันต้องบรรลุเป้าหมายจากสิ่งนี้ สิ่งนี้จะทำให้ชีวิตฉันดีอะ มันจะทำได้นะคะ ไพ่เริ่มต้นเนาะ คือไพ่นี้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆเนาะ นี่คือไพ่จบค่ะ ได้3ถ้วย เห็นภาพการเฉลิมฉลองไหมคะ นี่แหละความรู้สึกคุณเนี่ย จากการหมกมุ่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นเป้าหมายนะคะ แล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นและสุดท้ายค่ะ ดีจริงๆนะคะ คุณจะสำเร็จค่ะ สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณลงแรงมา อาจจะหลายเดือน อาจจะหลายสัปดาห์ หลายวันที่วุ่นวายกับเรื่องนี้นะคะ นั่นแหละ มันจะดีขึ้นนะคะ สุดท้ายจะ สำเร็จตามที่หวังไว้นะคะ ดีมากเลยนะคะ กองนี้ energy คุณแน่นมากเลยค่ะ ความพยายามอะ เห็นถึงคนที่แบบพยายาม พยายาม พยายามนะคะ แน่นอนพยายามขนาดนี้ มันก็ต้อง เป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ แต่อย่างน้อยเราได้อะไรจากมันแน่ๆ ซึ่งเขาก็บอกอยู่ แต่บังเอิญว่ากองเนี้ยคุณสำเร็จไง นะคะ ไพ่ค่อนข้าง confirm ออกมาเลยว่าสำเร็จ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยล่วงหน้าเลย แล้วก็วันนี้เห็นเท่านี้นะคะ เนื่องจากโชว์อ่านคร่าวๆเนาะ ไม่ได้อ่านลึกมาก เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่3ค่ะ เปิดไพ่ทั้งหมด6ใบนะคะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก1เดือนข้างหน้าค่ะ ไพ่อาจจะตกขอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องหมูหยองมา กินที่ แล้ว โอ้ย โทษที Energy เดียวกับกองหนึ่งเลยนะไพ่ใบแรกเหมือนกันเลย คือรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยล้าหมดแรงเหลือเกินช่วงนี้ หรือไม่ก็อย่างที่บอกว่า หรือไม่ก็เวลาทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่เสร็จสักที มันต้องกลับมาแก้นะคะ มันต้องกลับมาทำใหม่ มันพยายามแล้วมันดูไร้ผล หรือว่า มีการหยุดชะงักเกิดขึ้นกับโปรเจกต์นั้นนี้อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักก็อาจจะเป็น คุยๆอยู่เขาเหมือนจะหายไปช่วงนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันดูมีการหยุดชะงักเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็น plan ไปเที่ยวกันแล้วสุดท้ายทริปล่ม ไม่ได้ไปต่างแบบติดงานหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเลยทำให้ความรู้สึกตอนนี้ดูเป็น energy ลบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้ารู้สึกแบบนี้นะคะ เลือกถูกกองแล้ว แต่ถ้ายังไม่ใช่ไปเลือกกองอื่นนะคะ หลังจากนี้ 1 เดือนจะเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือน จะ ดีขึ้นนะคะ จากที่รู้สึกเนี่ยไม่ค่อยโอเคไม่ว่ากับเรื่องอะไรก็ตาม การงาน การเงิน ความรัก เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ดีขึ้นในแบบที่ คุณจะเริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ เริ่มยอมรับ ได้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง มันเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ เริ่มมองเห็นข้อดีข้อเสียที่เกิดขึ้น เริ่มโอเค ความรู้สึกเริ่มปกติละ ไม่ได้แบบดาวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าพอเริ่มกลับมาปกติปุ๊บนะคะ ก็อาจจะรู้สึก ดูเหมือนจะเริ่ม คิดว่า เหมือนปัญหา มันยังไม่จบอะค่ะ มันก็วนกลับมาอีก คุณก็จะรู้สึกว่า โอ๊ย เหมือนจะดี ปัญหาวนกลับมาอีกแล้วหรอ อย่างเงี้ย พอมัน วนกลับมาอีก คุณก็รู้สึกนอยอีก เหนื่อยอีกนะคะ แล้วก็ อาจจะรู้สึก เริ่มคิดมากละ เริ่มกลับไปคิดมากเหมือนเดิม กลับไปรู้สึกว่า ทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ มีความกังวลเกิดขึ้น หลายๆอย่างดูไม่ค่อยมี เหมือนมองไม่เห็นทางออกเลยนะคะ เห็นแต่สิ่งที่มันแบบไม่ดี เพราะว่า พอมันเริ่มดีขึ้นน่ะ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่โอเคเกิดขึ้นอีกรอบอะค่ะ คุณจะไปโฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วอะนะคะ มันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจริง เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ เท่าเดิม ความหนักมันไม่ได้เท่าเดิมเหมือนตอนแรกที่เจอ ถ้ายกตัวอย่างในเรื่องของงานอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เช่นถ้าเราเสนอลูกค้าไปก่อนหน้านี้ลูกค้าไม่ให้ผ่านสักที ตีกลับมาอยู่เรื่อยๆ งานก็ดูเหมือนจะหยุดชะงักใช่ไหมคะ มันไม่โฟลว์อะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนส่งงานไปล่าสุดลูกค้าจะโอเค มีแนวโน้มที่ดี ไปไปมาๆให้แก้อีกแหละ อย่างเงี้ยเป็นต้น มันวนกลับมา แล้วคุณก็จะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว เลิก ไม่อยากจะแก้แล้วอะ อยากจะออกจากตรงนี้แล้วเบื่อที่จะทำแล้วอะไรแบบเนี้ย ตอนเนี้ยคุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ ในรอบที่2ที่เหมือนปัญหามันวนกลับมาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะรอบเนี้ย ลูกค้าให้แก้อาจจะแค่แก้แค่จุดเดียว แต่ก่อนหน้านั้นอะแก้เป็น10จุด นะคะ แต่พอมันต้องแก้อีกครั้งนึงมันก็เหนื่อยแล้วไง ความรู้สึกคุณเลยแบบมองแต่ด้านที่ไม่ดีอะค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแก้แค่จุดเดียวเอง แป๊บเดียวก็เสร็จแหละ แต่ว่าความรู้สึก มันไม่โอเคนะคะ นั่นแหละ พอมันเป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณก็ยิ่งกังวล ยิ่งเหนื่อย ยิ่งไม่อยากทำ แต่ว่า ถึงปัญหามันจะวนกลับมาอีกรอบนึงอะค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามันเหนื่อยมันอะไรแบบเนี้ย มันวนกลับมาอีกรอบจริง แต่ว่าหลังจากนี้อะค่ะ มันจะดีขึ้น อย่างที่บอกว่าลูกค้าแก้ให้แก้แค่จุดเดียว คุณแก้เสร็จก็จบแล้ว หลังจากนั้นไม่มีแก้แล้ว ใช่ จบ งานจบเสร็จดีนะคะ เรื่องงานเนาะ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าอย่างเรื่องความรักจะยกตัวอย่างอะไรดี ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะเริ่มทะเลาะกัน มีปัญหาทะเลาะกัน แล้วก็คืนดีกัน ความสัมพันธ์เหมือนจะดีขึ้น อยู่ดีๆก็ ปัญหาเดิมๆก็กลับมาอีก สรุปที่บอกจะแก้ไข ก็ไม่แก้ไขกลายเป็นแก้ตัวแทน อะไรแบบนี้ หลังจากนั้นก็ คุณก็จะรู้สึกไม่โอเค ทำไมถึงทำแบบนี้อยู่ซ้ำๆ ทำไมไม่ปรับปรุงตัวเอง แต่ว่าพอครั้งนี้คุณ รู้สึก ไม่โอเคปุ๊บ คุณก็อาจจะบอกเขาไปตรงๆเลยว่าอันนี้ไม่โอเคเลยนะ ไม่ชอบเลย เปลี่ยนได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาก็มองว่า อุ๊ย เออ คุณแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ บอกเขาตรงๆอะ เขาก็โอเค ชัดเจน ขอโทษ แล้วก็ ปรับปรุงตัวนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันดีนะ นะคะ อยากจะให้ดูไพ่ เอ้า คือไพ่ใบแรกนะ เดี๋ยวเราดูใบแรกเลยก็ได้ ใบแรกนะคะ ได้ใบนี้เนาะ มันดูมีความหม่นหมองนิดนึง ดูเศร้า เหมือนไปยืนอยู่กลางป่านะคะ แล้วก็ เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอมีปัญหาเกิดขึ้นคุณก็จะเริ่มกังวลเนาะเป็นไพ่ใบนี้นะคะเริ่มกังวลเริ่มเหนื่อยแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็น2ไม้นะ2ไม้คือไพ่ที่ดีขึ้นค่ะมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะดีแบบโอ๊ยทุกอย่าง perfect ไม่ใช่แต่มันเป็นการดีขึ้นจาก ที่คุณผ่านมาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากเลยมากมันจะดีขึ้น นะคะแต่ไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้นเพราะว่านับจาก10ได้2อะนะแต่สุดท้ายมันก็ดีขึ้นใช่ไหมล่ะทุกอย่างมันก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะคะถ้า ปัญหามันวนกลับมาก็ไม่เป็นไรนะคะสู้ต่อ คุณทำได้อยู่แล้วเพราะสุดท้าย มันจะดีก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับกองที่3ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ